สาวไอซ์ อภิษฎาควักกระเป๋า ยี่สิบ ล้านออกรถหรูเพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิตตัวเองค่ะ ทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตค่ะสำหรับดาราสาวและพิธีกรมากความสามารถอย่างไอซ์ อภิษฎาเครือคงคาล่าสุดออกรถหรูให้ตัวเองสักหน่อยแล้วค่ะ เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท โดยไอซ์ อภิษฎาเธอเลือกใช้รุ่นเบลลี่ Master Limited ค่ะ มีราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทเท่านั้นเอง เธอก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Good Weather Today ในเวลาต่อมาเนี่ยสาวนุ้ยสุจิราเองก็เข้ามาตอบว่า ออกไหมจ๊ะงวดนี้บอกกันนะ อย่างไรก็ตามค่ะทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับคุณไอซ์คนเก่งที่ทำงานมาเหนื่อยตลอดทั้งชีวิตและควักเงินซื้อรางวัลให้กับตัวเองแบบนี้ เรียกได้ว่าทำงานเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าจริงๆแล้วค่ะ ก็ขอให้เธอมีความสุขรับปีใหม่นี้ไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ